มาแล้ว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  เอาแล้ว
อย่าเมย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 
อย่าเมยดิ
เฮ้ยอย่าโหล
มันปาระเบิดมึงเหม่อทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาไปเอาไปเพื่อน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 
พี่มาปล่อยเข้ามา
เอาไปเพื่อนเอาไปเพื่อน
แม่งขวางลูกก็ ใครวะ ใครขวางทางคืน
ไปดูด้านหน้าอยู่
หลุดเหรอเอาแล้วแล้วแล้วเลิกวาวุ่นเลิกวาวุ่น
วาวุ่นวาวุ่นวาใจวาวุ่นวาใจเว้ยนกไอ้บาส
เนี่ยมันตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดมัน
วางระเบิดวางระเบิด
วุ่นแล้วไอ้นก
ซ่อมด้วยนะซ่อมซ่อมซ่อมด้วยนะ
เอาแล้วเอาแล้วไอ้งอกรถหลุดไอ้งอกรถหลุด
เฮียมีอะไร มีอะไรบ้าง
บอสมาบอสมาบอสมา
มาหลังบ้าน
บอสมานะบอสมานะพี่บอสมานะ
ไอ้บาสมา
หลุดรถหลุดเหรอ
หลุดเฮียอะไรมึงพูดทำไมเนี่ยมันไม่หลุดเพื่อน เฮ้ยอย่าเปิดปิดอย่าเปิดปิด
50หลุด50หลุด
50หลุดไอ้เหี้ย50หลุด
เออกูปล่อยรถหลุดจริงไอ้สัตว์ถ้าพูดไม่หยุดอ่ะ
50หลุด50หลุด
เออกูเอาไปให้มันแล้วกูเอาไปให้มันแล้วกูเอาไปให้มันแล้วมึงรอดูเลย
เป็นอะไรกันเนี่ยเป็นอะไรกัน
กูเอาไปให้มันแล้ว
อย่าได้โปรด
วาเล่นหลังบ้านวาเล่นหลังบ้าน
พี่หายพี่หายสามคนตกนะบ้านสามคน
อ่ะเฮียอยากให้หลุดเองช่วยไม่ได้
ชนไม้เอ้ยชนไม้อ่ะ
มาเต็มจัดเลยเต็มยิงเท่าไหร่ยิงเท่าไหร่ยิงตัวนึง
หลังบ้านไม่ได้ทำแทนหน่อย
ยิงให้มันตกดิ
มาในบ้านเลยมาในบ้านเลย
ตรงอีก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 
ไหนตัวไหนตรงไหนอ่ะ
หลังหน้าบ้านเราเลยหน้าบ้านเราเลยตรงอีกตรงอีกตรงอีก
เฮ้ยพี่เด่นพี่เด่นพี่เด่นดิ้นผมไหม
อุ้มมาอุ้มมาอุ้มมา
พี่เด่นถ้าเกิดเพื่อนโดนออกไปทิ้งหลังหน้าบ้านอ่ะเดี๋ยวพี่ยิงผมนะโอเคไหม
ตรงอีกตรงอีกตรงอีก
มึงอยู่ตรงไหนมึงอยู่ข้างหลังอ่ะผมอยู่ใต้บ้านเลยอ่ะ
ไม่ลงแล้วนะไม่ลงแล้ว
ไม่ออกได้ไม่ออกได้เฮ้ยเฮ้ยฟังกูนะอุ้มศพเขาในบ้านอุ้มศพเขาในบ้านฟังกูอุ้มศพเขาในบ้าน
ใครรถค่าเลยรถอยู่ใครปิดหลังบ้าน
ทำไมรถกูพังวะ
อยู่หลังบ้านเรามันอยู่หลังบ้านเราครับมันดี มันไม่ตก ไอ้ฟูเรียเข้ามามองไอ้ฟูเรียเข้ามามอง
มีระเบิดไหมปาระเบิดดีระเบิดมันจะลงออกแล้วใช้โมใช้โมดี
ตรงอีกตรงอีกตรงอีก
ผมลงหลังบ้านแล้วผมลงหลังบ้านยิงกดให้หน่อย
เฮ้ยอย่าแยกกันดิ
คณะก็เข้าคณะก็เข้านะคณะก็เข้าสัก
หลังบ้านตกสองตัว
ไม่มึงไม่เห็นคนยืนข้างบนรถหรอน้องมึงไม่เห็นคนยืนบนรถหรอ หรืออะไร
มันไม่ได้เข้าบ้านไปเยอะมันไม่ได้เข้าบ้านไปเยอะ
ไอ้หลงเข้าบ้านตัวเองเข้าบ้านตัวเอง
เคลียร์รีบเคลียร์
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึนจัดเลยสัตว์
รีบเคลียร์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 
เปิดประตูดิ
ตายหนึ่งคุยอ่ะไอ้คุยอ่ะ แอคคุยล่ะแอคคุยล่ะแอคคุยล่ะเอ้ขึ้นขึ้นดิขึ้นดิเฮ้ขึ้นดิเฮ้แอคคุยล่ะ เออไม่มียากันไอ้เหี้ย ไม่มียากันไอ้เหี้ยไม่มียากันไอ้เหี้ยแกงเหี้ยอะไรไม่มียากัน แกงเหี้ยอะไรไม่มียากัน คุยไม่มียากันไอ้คุยไอ้คุยแกงเหี้ยไม่มียากันคุย คุยไม่มียากันคุยแกงไม่มียากันเลยคุย ไม่มียากันไอ้เหี้ย
หน้าบ้านมันล้มเยอะมากหน้าบ้านมันล้ม
ไหวไหวไหวเพื่อนไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้ว ไหวแล้ว
อะไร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 คุยอะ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 เฮ้ยมึงหยิบเพื่อนดิมึงหยิบเพื่อนดิ
ตายอีกตายตาย ไม่มีคนดีเลยไม่มีคนดีเลย
ไม่ได้ผมก็กินยากันพี่มันทิ้งมันกด
ดึงศพไปดึงศพออกไป
ดึงไปไหนอะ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  ดึงไปไหนอะดึงไปไหนอะ
ทุบหน่อยดิไอ้เหี้ย
เก่งยังเฮ้ยกูถามไม่ตอบไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยกระจอกจัดเลยควายกระจอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงปิดชุบหน่อยมึงปิดชุบหน่อย
ปิดไม่ได้อะปิดไม่ได้อะปิดไม่ไล่ปิดไม่ไล่ ปิดไม่ไล่ ปิดไม่ไล่ ปิดไม่ไล่อะปิดไม่ไล่ปิดไม่ไล่ ปิดไม่ไล่ปิดไม่ไล่
ตามล่ากูตามล่าดิที่นี่กูตามล่าดิ
เฮ้ยมาตรง R50 ดิชุบศพหยิบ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 
ไอ้สลิมไทยแลนด์ไอ้สลิมไทยแลนด์ไอ้สลิมไทยแลนด์โหลโหลควายสี่คิงอาสิบว่าสี่คิงโหลไอ้สี่คิงไอ้ดิเหี้ยไอ้ดิเหี้ยไอ้ดิเหี้ยไม่กล้าลงไฟลงมากูมึงตายไงมึงลงมาโดนกูคิวไงควายไอ้ดิเหี้ยไอ้ดิเหี้ยแก่เด็กเลยแก่เด็กที่ตอแหลไอ้ดิทำควยอะไรกระจอก
ไม่ล่วงแล้วครึ่งแล้วอ่ะ ไม่ล่วงแล้วอ่ะ
อะไรไม่ล่วงเลยมึงบ้าอะไรเนี่ยมึงบ้า
อะไรอะไรแล้วกูล่วงป่ะ
อะไร
อะไรอะไรอะไร
ล่วงไหมล่วงไหมน้องล่วงไหมน้องล่วงไหมล่วงไหมจ๊ะล่วงไหมจ๊ะไหนน้องตอบพี่ดิ
เอาล่วงป่ะล่วงป่ะล่วงป่ะไอ้สัตว์ล่วงป่ะคุยอ่ะคุยอ่ะคุยอ่ะ กากที่อะไรไอ้สัตว์ไอ้เด็กเสี่ยวพูดเป็นคำเดียวไหลโง่ไอ้เหี้ยกันโหลคุยไฟมึงแพ้ไอ้ควาย เอาแล้วมึงไม่พูดเหรออ่ะมึงไม่พูดเหรอเอาบัมไหมอ่ะบัมไหมอ่ะบัมไหมอ่ะ
กลับมาเล่นหน้าบ้านหน่อยดิเพื่อนเพื่อนกลับมาเล่นหน้าบ้าน
ไปขวาบ้านให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมชุบบ้านไปขวาบ้าน
เพื่อนกลับมาเล่นหน้าบ้าน
ตายเลย
ชุบดิชุบดิวะ
เอาร้องไอ้เหี้ยร้องไม่ไหว
อะไร
ระเบิดในบ้าน
ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ข้างหลังปะ
เอา
ดูให้หน่อย
ลีดิลีดิลีดิ
คำพูดไปไหนหมดอ่ะจ้า
เอาไอ้เหี้ย ไม่ไหวอ่ะเนี่ยคุย คุยไม่ไหวเอาคุยไม่ไหวเอาคุยไม่ไหว
ให้เก็บเลยแล้วค่อยดันเข้าไปข้างในทีเดียว
เพื่อนดันไปหมดแล้วพี่เพื่อนดันไปแล้วดันไปแล้วไปแล้ว
แก๊งคอนเฟกไอ้โง่ไอ้เหี้ยแก๊งคอนเฟก
เอาไม่ไหวไอ้เหี้ยกะโหลกจัด
ไปเข้าไปในบ้านหน่อย
กะโหลกจัดไอ้คุย
เอาศพมาไว้หน้าบ้านเอาศพมาไว้หน้าบ้าน
เอาศพเข้าบ้านเอาศพเข้าบ้านคนที่เหลือเอาศพเข้าบ้าน
ทำไรอ่ะ
หรอ ไม่หรอไอ้หัวหมีอะไรวะ
ไอ้คุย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  ไอ้คุยไอ้คุย ไอ้คุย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  ไอ้คุยอะไรเสี่ยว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 ไอ้คุยไอ้คุยไอ้คุย คุยเหี้ยแล้วกูตายแล้วกูล่วงรถป่ะแล้วกูล่วงรถป่ะคุยไอ้คุย ไอ้คุยไอ้คุย คุยไอ้คุยไอ้คุยอ่ะ
กูเหลี่ยมมันหลุด1,000
ไอ้เหี้ย
ข้างนอกตรงริมนู้นยังมีอีกนะยังข้างนอกนู่นเลย
เพื่อนเราตายหรือเปล่า เช็คเพื่อนด้วยนะเช็คเพื่อนด้วยนะ
ประตูบ้านไอ้ เก้าเอาไอเอากล่องมาซ่อมประตูบ้านหน่อยเก้า
ตำรวจจะมาตำรวจจะมาตำรวจจะมา
คนที่ไปเบิกรถไปเบิกรถออกมาให้หมดแล้วเซ็นรถ
ไอ้กูเหลี่ยมมันหลุดนะคันนี้ที่จอดอยู่หน้าโรงรถเนี่ย
เนี่ย นี่แท็กมันก็หลุดแท็กมันก็หลุดแท็กจากท็อปหลุด
สวยสวยสวย
ไปเบิกรถใครที่ยังไม่เบิกรถไปเบิกรถเซ็นรถให้หมด
ขับตามเข้าไปที
โอ้ยเหี้ย
ไอบีเอ็มอยู่ที่ใคร
เพื่อนด้วยเฮ้ยใครไม่ได้ถือรถเสียวส่งไปอุ้มดิ โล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 
รู้มือนะรู้มือนะเพื่อนเดี๋ยวกูมา
ไอ้ปืนเอาส่งไปอุ้มดิปืน
เดี๋ยวกูมา
เพื่อนโดนเอามาทิ้งตรงนี้ไอ้เหี้ยอย่างไกลไอ้สัตว์เหงาจัด
เฮ้ยหาเพื่อนให้เจอนะเว้ยหาเพื่อนหมดยังเนี่ย
เหงาจัดไอ้เหี้ย
มีคนตอมอเข้ามาตัวนึงไอ้เด่นเอาดิเด่นเด่น
ดูมันทิ้งผมดิเอาเลยตั้งแต่ต้นไฟอ่ะมันผมทิ้งโคตรไกลอ่ะ
ไม่ใครเห็นแลมโบกูปะ
ผมมาแล้วไอ้แค่เลยโดนทิ้งคนเดียวเหงาจัดเลย
อยู่
ศพเหลือเยอะมากเลยนะเพื่อน ศพเหลือเยอะมากเลยนุ้ย
มันเยอะกว่าเรา
มึงลงมา
บีเอ็ม
ลงมาดิสัตว์แต่มึงลงมาดิคุยอะไรคุยมีเยอะก็แพ้
เห็นแลมโบกูปะ
โลโล บีเอ็มกูบีเอ็ม
บีเอ็มอยู่กับบวกสี่
ใครครับ
นี่อยู่ไหนอยู่นี่ไอ้หัวหมีหัวเท้าอย่างนี้ตัวนี้ใครก็ได้
รีตอมอน
อยู่ตรงโรงพยาบาลเอามันไม่ได้เหี้ย
พี่ไหมคนหน่อยจะบอกหน่อยบอกหน่อย
มีใครร่วมทุกคนมีทุกตีน
ไอ้ครูติ๊กไม่
ลุงเน่น
บอกมายังเอายัง
เพื่อนจะได้เอายัง
รถไอ้ฟูเบิกรถที่เบิกรถ
ไม่
ว่าไง
ในบ้านศพเป็น10เลยนะ
ในบ้านศพเยอะเหลือเยอะมากนะ
ในบ้านเหลือเยอะมาก
ยังไม่มีศพ
เขาเยอะกว่าเราเขาเยอะกว่า
เราวินได้ไงวะงงจัด
เพราะ
มีเกาะตำรวจ
เพราะผมตึง
เอ้ยจบหน้าบ้านเรา
กับศพตึงๆกับศพตึงๆ
กูตึงจัดเลยว่ะเฮียกูโคตร
เกมมันเยอะกว่าเราเป็น10เลยเหรอไม่ไหวได้ไง
หลังบ้านตึงๆบอสหลังบ้านตึงๆ
เยอะเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
เราก็ไม่น่าไหวอะดูทรงอะ
แอคคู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 
เข้าได้ไงก็เราเสกอ้าวเป็นงั้นไป
แอคคูแอคคู
เฮ้ยใครยังไม่มีศพไปเอาศพก่อน
เอ้ยกูไปเยี่ยวก่อนได้ป่ะอย่าเพิ่งห่อ
ศพยังเหลือเอาไงดีวะไม่ต้องเอ้ยเอาศพกักไว้ในบ้านได้แล้วเว้ยแบบไม่ต้องอุ้มอ่ะ
เอาศพกักไว้ในบ้านอ่ะ
ตอนเรา39กักได้นะ
กักได้กักได้ไม่ต้องอุ้มอ่ะเอาศพเอาไปกักไว้ดิ
ทิ้งเหรอทิ้งเหรอ
ตำรวจไหวปะวะ
เอาตัวบกไม่มันไม่มีเคสมันไม่มีเคสอุ้มไม่คือมึงต้องเอาศพไอเนี่ยศพไอพวกตัวหัวมันไปไว้ในบ้านอ่ะเอาไปไว้
อุ้ยพี่ผมได้ระเบิดบ้านมาให้ใครที่ระเบิดบ้านมาให้ใคร
มันนานแล้วนะ
กูอุ้มนะกูอุ้มนะกูอุ้มนะ
แล้วเนี่ยตลอมาแล้วเนี่ย
อุ้มเลยไหมพี่อุ้มเลย
ตำรวจมาแล้วเพื่อน
ขอคำสั่งเดียวอุ้มไปยัง
มาผมไปด้วย
ยัง
สั่งหน่อย
โอ้โหเหี้ยตำรวจมาหมดเลยมึงจะออกยังไงเนี่ย
ห่อเลยตลอมา
มีฮาคีป่ะมีฮาคีใช่ป่ะ
ห่อยัง
เอางี้เดี๋ยวกูออกไปรอเอง
ไม่
ที่ต้องออกไปเปิด
ห่อเลยห่อเลยเดี๋ยวกูออกไปรอก่อนเองมาพี่แจงห่อเลยพี่
เป็นไงห่อนะ
กูออกไปวัดเวทเองไอ้หลวดใช่ไหม
มึงไม่ต้องมากูนะ
ใครมีรถแรงขอนั่งด้วยได้ไหม
ผมไม่มีรถเนี่ยพี่เอารถไปเนี่ยพี่ไอ
เคสในเหลืออุ้มไปไว้บนบ้านนะอุ้มไปไว้บนบ้านอุ้มไปไว้
กูออกก่อนกูออกก่อนเดี๋ยวกูไปรอแค่ไหนมึงรอที่หลังเลยรถ
ขอนั่งด้วยนะครับคนไหนรถแรง
กลางอ่ะกูออกแล้วมากูรอแล้วตำรวจดักเต็มเลยมา
หลังเต็มเลยนะบอสรอไปแล้ว
กูรอเองกูรอเองสองเคสเลยของกูอ่ะ
โอ้ยโอ้ย